ครับ หวัดดี มากินข้าวเช้าครับมื้อนี้ ข้าวเช้า ก่อนที่จะออกไปลุยงาน มีไก่ ไก่ย่างเขาสวนกวาง เพิ่นว่า <laughs> เขาสวนกวาง ก็บ่มีหยังหลาย มีไก่ย่าง แล้วก็มื้อนี้ข้าวสวยเด้อครับ ข้าวสวย ข้าวเหนียวบ่ไหว อืด แล้วก็ขาดไม่ได้ น้ำพริก อันนี้คือแจ่วปลาแดก ตำไว้ ครับ อันนี้แจ่วปลาแดก ปลาร้า ตำไว้ อยากกินยามใดก็เอาออกมาจากตู้เย็น กินบ่หมดก็เอาเข้าไว้คือเก่า ขาดไม่ได้เลยเด้อ ปลาร้านี่ บี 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 มันจักหน่อย ปลาร้าไม่มียี่ห้อเด้อครับเด้อ ตำเอง เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดสูตรตำปลาร้าให้เบิ่ง ตำมาเลย เออ อย่าตำเผ็ด ตำเผ็ดมันสิกินบ่ได้โดน สูตรปลาร้า สูตรตำเนี่ยก็จะใส่เครื่องหลายครับ มันสิมีแต่เครื่อง คั่วพริก ว่าเปิดมือครับ มันกินกับมือมันแซ่บ ผักบ่มีครับวันนี้ บ่ได้ซื้อ ผักบ่มี ไก่นี่ก็เป็นไก่บ้านเด้อ กะแซ่บคือกัน ไก่ย่าง ก็รสชาติดี น้ำจิ้มเพิ่นก็มีให้มา น้ำจิ้ม จิ้มบ่เป็น กินเป็นแต่ปลาแดก เดี๋ยวมื้อหลังสิสอนสูตรตำปลาแดก เอาไว้กินหลายมื้อ ขออนุญาตกินกับมือ ช้อนก็มี มันก็บ่ค่อยถนัด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ฝนตก เมื่อคืนก็ฟ้าฮ้องบั่มบั่มบั่ม สถานการณ์น้ำก็ อยุธยาอ่างทองก็ท่วมหนักครับตอนนี้ ก็ต้องตามสภาพ รับสภาพเพิ่นได้ เพราะว่าจังหวัดนนท์เนี่ย เป็นจังหวัดที่รับน้ำจากภาคเหนือ เป็นทางผ่านก่อนที่จะเข้าอ่าวไทยไปทะเลครับ ท่วมขัง ก็คือสิบ่คือปี 54 ดอก 54 นะมันโหดโพด 3 เดือน ท่วมตั้งแต่ 19 ตุลา ปีใหม่ ยังบ่ได้เก็บกวาดกันเลย เมื่อ 54 ก็คาดว่าสถานการณ์น้ำบ่ปานใดดอกครับปีนี้ ในจังหวัดนนท์นะ แต่จังหวัดอื่นบ่ฮู้ <laughs> ไก่เพิ่นก็แซ่บอยู่ แห้งๆ เอามาอบอีกนิดนึง ให้มันแห้ง ไก่นี่หนังเด้อครับ แซ่บ <laughs> ไก่ตัวหนึ่งญาติกินแต่หนัง หนังกับตูด เสียดายบ่มีหัว ไก่ย่างมันบ่มีหัว เฉพาะมันตาย ขออนุญาตเปิดมือเด้อครับมื้อนี้ ถนัดมากกว่า กินบ่มีผักก่อน บ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะ ว่าสิแวะตลาดกะขี้คร้านจอดรถ ทั้งรถทั้งคนก็หลาย ผู้ใดก็เข้าไปใส่คนละครึ่งกันเต็ม ยังเหลืออยู่คนละครึ่งกันแหละ ค่อยใส่ แซ่บนะบรรยากาศ หิวๆ มากก็แซ่บอยู่ ปิ้งไก่ก็ได้ ช้อนก็มี บ่ถนัด กินมือแซ่บกว่า ไก่ย่างเขาสวนกวางนี่เพิ่นสิ ใส่ไก่บ่ใหญ่เด้อ เนื้อก็สิออกนุ่มๆ นะ ตัวน้อย ไก่ 6-7 ขีดเนี่ย ไก่น้อย ปิ้งไก่บ้านไปแล้วแซ่บ จิ้ม ว่าหมด ข้าวเจ้ามันยังบ่อืด บ่ง่วง ถ้าข้าวเหนียวนะ โอ้ กินข้าวเดียวไป อิ่มโดน แต่ง่วง หนังมันกรอบดี ข้าวหมดแล้ว เนาะ แค่นี้แหละครับ ฝากติดตามช่องให้เด้อ เนาะ สวัสดีครับ